สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมเนาะเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ อ่าสิบสี่ สิงหาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบางทีขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดี พี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะอ่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยอ่ะวันนี้นะครับเนาะอ่ะซึ่งเป็นนอยมัดรวมนะครับเนาะ อ่ะก่อนอื่นขอย้อนไปสลับฮานอยเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเนาะอ่ะวันนี้บางทีขอโทษขออภัยพี่สมาชิกนะครับเนาะเพราะวันนี้เป็นการให้แนวทางนะครับอ่าแบบ เป็นการเขียนนะครับเนาะอ่าลายมืออาจจะไม่สวยนะครับเนาะอ่าแต่ก็มาด้วยความจริงใจนะก็ขออ่า ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปแรกนะสำหรับการให้แนวทางแบบเขียนอลองดูนะครับเพราะว่าวันนี้อ่ะมีเวลาเนาะก็ลองเทสดูนะครับเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดบางที่ขอโทษขออภัยพี่ๆเนาะไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะมาไล่ย้อนไปสลับฮานอยเมื่อวานนี้ก่อนนะอ่าสลับ อ่าฮานอยเมื่อวานนี้นะครับบ่าวทีก็เจาะไปนะครับเนาะอ่านอยปกตินะครับเนาะนอยปกตินะตัวนี้นะอ่าเจ็ดสามกับ วี ไอ พี นะครับเจ็ดสามตรงๆเนาะสลับฮานอยเมื่อวานนี้ครับ อ่ะยังถือว่าสูตรก็เดินดีนะครับเนาะเพราะบ่าวทีให้อ่า วิ่งรูดเจ็ดกับหกเนาะเมื่อวานบ่าวทีวิ่งรูดเจ็ดกับหกนะครับเนาะ อ่าถ้าเกิดพี่อ่าสมาชิกเนาะ อ่านำเจ็ดไปวิ่งไปรูดก็จะปังๆไปนะครับสลับเมื่อวานนี้นะ นะครับ ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับสูตรฮานอยเมื่อวานก็ถือว่ายังเดินดีนะครับผมเนาะนะครับอ่าสลับวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อเนาะสลับฮานอยประจำวันที่สิบสี่นะครับเนาะ นะครับสลับชุดสามตัวเมื่อวานนี้นะครับฮานอยก็อ่าไม่เข้าเนาะอ่าเข้าเฉพาะนอย อ่าปกติกับนอย วี ไอ พี นะครับเจ็ดสามเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกคนไหนตามก็จะ โชคดีไปนะครับเจ็ดสามนะครับตรงๆทั้งฮานอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะครับเนาะ นี่นะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะ อ่ะก็ดีใจกับพี่สมาชิกด้วยอ่าผู้ที่ อ่าตามแนวทางบอทีเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะ อ่ะก็เรียนว่าที่ขอ ย้ำกับพี่น้องๆอยู่เสมอนะครับเนาะนี่เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะพี่น้องก็ต้องพิจารณาแนวแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจนะครับเนาะอ่ะก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะสำหรับเมื่อนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะกับแนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบสี่ นะครับเนาะ อ่าสิงหาคมหกห้ามาลุ้นมาตามกันว่า เจาะสองตัวสามตัวปังหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะนะครับอ่ะก็มาเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับขออภัยด้วยกระดาษอาจจะเล็กนะครับเพราะว่ายังใหม่อยู่ยังไม่ชินกับการการทำอ่าในทางตรงนี้เนาะนะครับก็ลองดูนะครับเนาะว่าจะไปได้ขนาดไหนสำหรับอ่า การให้แนวทางการเขียนบ่าวทีเนาะนะครับผม อ่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะบ่าวทีให้เด่นนะครับอ่ะหนึ่งกับเจ็ดนะครับเนาะให้เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะเจ็ดกับหนึ่งนะครับให้ให้อ่ะวิ่งรูดสมัครพี่ๆสมาชิกจะนำไปวิ่งไปรูดกับเจ็ดกับหนึ่งนะครับเนาะนะครับ แล้วก็อ่ะชุดสองตัวเด่นนะบ่าวทีให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสามนะครับเนาะอ่ะ ก็ที่เน้นให้นะครับผมเนาะ อ่ะมาดูดิว่าจะเน้นถูกตัวหรือเปล่าสำหรับฮานอยวันนี้จะปังหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะเอาเจ็ดแปดไปนะครับเนาะ เจ็ดแปดกับหนึ่งสี่นะครับเนาะสำหรับอ่า จับคู่เด่นสองตัวนะสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ อันนี้นะครับ อ่ะถ้าพี่ๆสมาชิกชอบก็ตามนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะครับผมเนาะ อ่ะแล้วก็อ่ะสามตัวเด่นนะบางทีให้ อ่า ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็สี่หนึ่งสามแล้วก็ แปดเจ็ดเก้านะครับเนาะถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกชอบก็ตามนะสำหรับชุดสามตัวเด่นเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับพี่ๆสมาชิกต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก่อนตัดสินใจนะครับเนาะ นะครับเพราะว่าแนวทางมีข่าวมีหลุดนะครับเนาะก็ฝากพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับฮานอยวันนี้นะ อ่ะจะได้จะได้ก็ขอให้มาสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยเนาะวันนี้จะได้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันไปนะครับเนาะอ่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะนะครับ อ่ะ ขีดๆไปก่อนนะครับขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์เนาะ แต่ก็พอจะเข้าใจอยู่เนาะครับสำหรับการให้แนวทางวันนี้นะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ อ่าสิบสี่นะครับอ่าสิงหาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะจะได้จะได้ก็ขอให้มาสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยเนาะจะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไป หรือไม่ก็ให้มาช่วยเน้นตรงๆกันไปเลยนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะ อ่ะสำหรับ คลิปนี้นะครับบางทีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆเนาะด้วยดีเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบางทีมาโดยตลอดนะครับเนาะ มีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมเนาะจะได้อ่า บางทีคอยตอบคอยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่พี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ ว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดบางทีขอโทษขออภัยพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บางทีขอลาไปก่อน เฮงเฮงรวยรวยปังปังสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ